ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างหนึ่งก็คือชีวิตที่ไม่ไปก่อเวรหรือไม่ไปเบียดเบียนใคร บางคนก็จะมองว่าตนเองนั้นตัวใหญ่กว่าก็สามารถที่จะรังแกคนตัวเล็กได้กว่าคนที่มียศตำแหน่งสูงกว่าคิดว่าจะรังแกคนที่ตัวเล็กได้กว่าแต่นั่น เท่ากับเป็นการก่อเวรไปเรียบร้อยแล้วและเป็นการสร้างนิสัยปลูกฝังนิสัยไม่ดีไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาติต่อไป ไม่ได้เป็นผลดีในชีวิตเลยขอยกตัวอย่างในก่อนพุทธกาลคุณโยมนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดเป็นช้าง และพระเทวทัตก็เกิดเป็นช้างเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้ามีบริวารนะสมัยนั้นที่เกิดเป็นช้างเนี่ยนะท่านมีบริวารเกือบ 80,000 เชือก หนึ่งในนั้นก็มีพระเทวทัตที่เกิดเป็นช้างในสมัยนั้น มีนิสัยชอบแตกออกจากหมู่ทำอะไรไม่อยู่ในโอวาทของจ่าฝูงก็คือพระโพธิสัตว์ที่เป็นช้างเลย วันดีคืนดีเนี่ยนกต้อยตีวิตนะ อยู่ตรงพื้นเนี่ยทำรังอยู่ตรงพื้นเนี่ยแหละนะออกลูกมาหลายตัว นะ ก็ปกป้องดูแลลูก ฝูงช้างก็เดินกันมาเดินกันมาเดินกันมา ก็มาเจอช้างพระโพธิสัตว์ก่อน นกต้อยตีวิตก็กางแขน บังไว้ สักพักหนึ่งก็ปกคลุมลูกไว้ แล้วก็บอกช้างว่าอย่าเหยียบเราเลยอย่าเหยียบเราเลยอย่าเหยียบเราเลยเนี่ย โชคดีที่เจอช้างพระโพธิสัตว์ช้างพระโพธิสัตว์ก็เลยยืนคล่อมรังไว้ให้ เพื่อให้ช้างเชือกอื่นเนี่ยเดินไปเดินไปเดินไป นะ จนหมด แล้ว ก็ได้ฝากบอกนกต้อยตีวิตว่า ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้นะ แต่ถ้ามีอีกเชือกดึงมาเมื่อไหร่แล้วก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆให้ระวังตัวไว้ละกัน พูดจบก็เดินไปสักพักช้างที่เป็นพระเทวทัตในอนาคตต่อไปก็เดินมา กำลังจะมาถึงแล้ว นกต้อยตีวิตก็ตะโกนอย่าเหยียบเลยอย่าเหยียบเลยอย่าเหยียบลูกข้าเลยไว้ชีวิตเถิด ช้างเชือกนั้นได้ดังใจโอ้มีลูกได้เหรอหลายตัวเหรอดีเลยกำลังคันขาอยู่พอดี เหยียบแบนทั้งหลัง นกตัวแม่ต้องบินหลบหนีไป แล้วก็ผูกอาฆาตพยาบาทไว้ว่า คอยดูเถิดข้าจะแค้นท่านนี่การก่อเวรเกิดขึ้นนะ นกต้อยตีวิตตัวนั้นก็บินไปบอกกา ช่วยไปจิก ตาของช้างเชือกนั้นซะหน่อย นกต้อยตีวิตได้บินไปบอกแมงวันหัวเขียว ช่วยไปไข่ ในตาของช้างเชือกนั้นซะหน่อย นกต้อยตีวิตบินไปบอกกบ ช่วยไปร้องตรงหน้าผาหน่อย หลอกให้ช้างตาบอดได้รู้ว่าตรงนี้มีแหล่งน้ำโดยทำเสียงกบส่งเสียงไว้แต่จริงๆเป็นหน้าผา เมื่อสบโอกาส รู้ว่าตำแหน่งช้างเทวทัตอยู่ตรงไหน บินไปบอก การู้พิกัดบินเข้าไปจิกที่ตาของช้างเชือกนั้น หลังจากนั้นเองแมลงวันหัวเขียวก็ไปไข่ เรียบร้อยโยมตาบอดทั้งสองข้าง เดินโซซัดโซเซด้วยความหิวน้ำไม่ได้มองเห็นฟังแต่เสียงอ้าวได้ยินเสียงกบทางนั้นแน่นอนเดินไปถึงเรียบร้อยตกเหวตาย ช้างแต่ละเชือกก็มาคุยก็มาบอกกันแล้วก็บอกกับจ่าฝูงจ่าฝูงก็ให้โอวาทว่าท่านทั้งหลาย อย่าได้ไปก่อเวรกับใครเลย แม้นจะมองว่าเขาเป็นตัวเล็กตัวน้อยก็ตามแต่การก่อเวรนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราทั้งหลายเลย โยมคงจะเห็นนะพระเทวทัตเนี่ย มีนิสัยแบบนี้มาตั้งนานแสนนานแล้วนะแล้วก็ติดตามนะตามพระพุทธเจ้ามาทุกภพทุกชาติแล้ว เพราะนิสัยที่วางไว้ผิดที่ตั้งจิตไว้ผิดทางดังนั้นปรับจิตใหม่เราท่านทั้งหลายอย่าได้ไปเบียดเบียนใครแม้นเขาจะตัวเล็กหรือเขาจะตัวใหญ่หรือเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งใช้ชีวิตให้สงบสันติสุขตัวใครตัวมังอย่าไปรังแกกันไม่เบียดเบียนกันดำเนินชีวิตของเราไปเขาดำเนินชีวิตของเขาไปต่างคนต่างอยู่ได้โดยไม่กระทบกระทั่งกันขอให้เรามีสมาธิไว้ทำให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทเราจะได้ไม่ก่อเวรกับใครและสร้างนิสัยดีในชีวิตตั้งจิตไว้ดีอนาคตจิตเราก็จะดีไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราตั้งจิตไว้เบียดเบียนผู้อื่นอนาคตหรืออนาคตชาติต่อๆไปจิตมันทำไว้แบบนี้แล้วมันก็จะเป็นนิสัยไม่ดีต่อไป เราเลือกได้ใช่ไหมจะดีหรือไม่ดีถ้าดีมันก็ดีไปไม่ดีมันก็ต้องยิ่งแย่ลงแน่นอนสมาธิทำให้ดียิ่งขึ้นได้สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร